สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ พบกับพี่แตงกวากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรากลับมากับคลิปที่ห่างหายกันไปนานแสนนานเลย นั่นก็คือคำศัพท์สายวาด EP 3 นั่นเอง ใน EP นี้เราจะนำสไตล์และประเภทของงานศิลปะมาให้รู้จักกัน เพื่อนๆจะได้รู้ว่างานเราเป็นประเภทไหน โดยที่เราจะเน้นไปที่สไตล์งานที่เป็นการวาดคนหรือสิ่งมีชีวิตเป็นหลักนะคะ จะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยแบบที่ 1 Fine Art แปลว่าวิจิตรศิลป์นะคะ ก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกรูปแบบงานศิลปะทำมือทุกรูปแบบเลย ทั้งงานประติมากรรมนูนสูง นูนต่ำ งานปั้น สถาปัตยกรรม ภาพพิมพ์ และก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยสไตล์ของงาน Fine Art มันจะเป็นรูปแบบที่เราดูแล้วรู้สึกเหมือนภาพในยุคสมัยก่อนๆ โทนสีจะดูหม่นๆ และภาพส่วนใหญ่จะทำขึ้นมาเพื่อสะท้อนสังคมและวัฒนธรรมในยุคนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น จิตรกรรมฝาผนังตามโบราณสถานต่างๆ ค่ะประเภทที่ 2 Digital Art ก็คืองานศิลปะในรูปแบบดิจิตอลนั่นเอง จะเป็นงานใดๆก็ตามที่ใช้โปรแกรมในการสร้างสรรค์ขึ้นค่ะ ทั้งการวาดรูป ปั้นโมเดล หรือการทำแอนิเมชันต่างๆ ที่ kplearningspace เองก็จะเน้นการสอนไปทางด้าน digital art นะคะ ใครสนใจติดต่อได้เลยนะ ต่อไป Realistic Art Style เป็นสไตล์งานที่จะวาดคนเหมือนคนจริงๆค่ะ รวมถึงสิ่งต่างๆในภาพด้วย โดยสามารถเติมแต่งจินตนาการได้เต็มที่ เพียงแค่สัดส่วนของคนหรือสิ่งของต่างๆ รวมถึงเรื่องแสงเงาและการลงสีจะเหมือนกับคนในโลกจริงๆค่ะ รูปแบบต่อไป Semi Realistic Art Style ก็คือสไตล์การวาดที่กึ่งเหมือนจริงค่ะ โดยสัดส่วนโดยรวมจะคล้ายกับ Anatomy ของคนจริงๆ แต่จะมีการลดทอนลงมานะคะ และมีความเป็นการ์ตูนแทรกอยู่มากพอสมควรเลย อย่างเช่น ดวงตาอาจจะใหญ่กว่าคนจริงๆ จมูกอาจจะเล็กลง แล้วก็สัดส่วนของลำตัวก็อาจจะไม่ได้อิงตามคนจริงมากนัก เช่น สะโพกที่ใหญ่มากกว่าปกติ หรือเอวที่เล็กกว่าปกติค่ะ รูปแบบที่ 5 มังงะ Art Style คืองานภาพการ์ตูนในสไตล์ญี่ปุ่น โดยส่วนใหญ่จะเป็นภาพขาวดำ จะเน้นการใช้เส้นเพื่อทำให้เกิดมิติของภาพ ใช้การฝนน้ำหนักปากกาหรือถมดำเพื่อทำให้เกิดแสงเงา หรือใช้ screen tone แปะในส่วนต่างๆของงาน โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานทำมือ แต่ในยุคนี้ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนมาใช้งานโปรแกรมร่วมด้วยแล้วนะคะ รูปแบบต่อไป Comic Art Style คืองานภาพการ์ตูนสไตล์ยุโรป ส่วนใหญ่จะใช้การตัดเส้นอย่างเดียว ไม่ค่อยมีการลง screen tone ไม่มีการฝนน้ำหนักของเส้น โดยส่วนใหญ่ที่เป็นเงาก็จะใช้การถมสีดำลงไปเลย ในยุคหลังๆ หนังสือการ์ตูน comic เองก็จะมีการลงสีด้วย โดยโทนสีที่ใช้จะเป็นสีที่ค่อนข้างออกไปทางหม่นๆ และจะลงเป็นสีพื้นเดี่ยวๆ ไม่มีการไล่เฉดสีหรือ gradient ใดๆค่ะ รูปแบบสุดท้ายก็คือมังฮวา Art Style คือรูปแบบการ์ตูนสไตล์เกาหลี ลายเส้นของการ์ตูนเกาหลีจะออกไปทางกึ่งเหมือนจริง แต่ว่าจะลดทอนลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มีความเป็นการ์ตูนเยอะกว่าสไตล์ semi-real โทนสีที่ใช้มักจะเป็นสีที่ดูละมุนละมุน ไม่สดหรือไม่หม่นจนเกินไป การลงสีแสงเงาต่างๆ ก็จะไม่ใช้เงาที่เข้มจนเกินไป ภาพโดยรวมจะดูแล้วค่อนข้างละมุนและอบอุ่นมากๆค่ะ จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสไตล์งานวาดต่างๆ งานของเพื่อนๆเป็นสไตล์ไหนกันบ้าง ลองมาเมนพูดคุยกันมาหน่อยนะคะ หรือใครที่ยังไม่รู้ว่างานของตัวเองไปในทิศทางไหน และต้องการคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ที่ kp learning space เองมีคอร์สสอนวาดรูปมากมาย ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นไปจนถึง Advanced สำหรับคนที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ kp learning space ได้เลย หากไม่แน่ใจว่าตัวเองควรลงเรียนคอร์สไหนดี สามารถส่งผลงานมาให้แอดมินช่วยดูใน inbox ได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube และกดไลค์กดแชร์ลง Facebook กันด้วยนะคะ